สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่พี่น้องมาอยากเว้าดังครับ มาทักทายมาเบิงลูกมายามลูกเบิงเต่าครับพี่น้อง เบิงแต่ละคน มาถามไทยเบิงครับ ท้องแล ว่าไงลูก ทำอะไร
จอห์นรูนคนคนล่าทัก
กินข้าวยัง
กินแล้วค่ะพ่อ
นอนนะวันนี้
ค่ะ
อ่ะเอาไปซื้อข้าวซื้อขนมกิน
ค่ะพ่อ
พ่อก็ไม่มีเท่าไหร่หรอก อ่ะเอาไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินลูก นี่ครับสงสารเพื่อน เอาเอาไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินนะ นี่แหละสองร้อยละ ที่ว่าเคยให้พ่อพ่อก็ต้องมีเท่าไหร่ไม่ได้ว่ามาอวดร่ำอวดมีหรอกสงสาร ไม่ต้องให้ลูก กินข้าวแล้วนะ นอนพักผ่อนนะแล้วหายดีแล้วยัง ยายเห็นกินน้ำแข็งเด้อมากอกซ้ำหัวเด้อ
ค่ะ
ยายเห็นมากอกมากอกได้กินมากอกแค่น้ำแข็งนี่เด้ ใส่ประหยัดประหยัดเนี่ยเพราะว่าซ้ำซาเฟืองเงินสิออก นอน บ่มีพัดลมบ่ ได้อยู่ดอกนอนได้อยู่ดอก
ได้ค่ะพ่อ
อืมเอาเอา
เดี๋ยวจะหลับไปแล้ว
อืม อืมเอานอนนอนนอนลูกพักผ่อน ท้องแหล่ครับลูกสาว สวัสดีจ้า เป็นไงลูกพักแรมครั้งคืนที่สองรอบที่สองเนาะ
ใช่ครับ
พอเมื่อรอบแรกเขาอยู่บางปิ่งอยู่วัด
แม่นครับพ่อ
กินข้าวกินน้ำไป
กินแล้วครับ
เอากินแล้วค่ะแล้วกินแล้วครับ
พอดีมาแต่เซเว่นครับ
เซเว่นดิเซเว่นมาไกลพักกันยางไปเดี๋ยว
แม่น บ่ไป ไปบ้านพ่อมาก็เลย อั่น
อืม
หัวแต่มาว่างหั้นนี่ครับ ไปอาบน้ำอยู่บ้านพ่อ แล้วก็กินข้าวอยู่บ้านพ่อแล้ว
พ่อไหน พ่อฮัก
แม่นครับ
พ่อนับถือ
แม่นครับ
แล้วนอนอยู่กับใครเนี่ย
นอนกันสี่ห้าคน
อืม ตอนแรกก็นอนสี่ห้าคนแต่ตอนเช้ามาเป็นร่างเดียว <laughs> เอ้าพูดแล้วนะคือรอแถวบ้านเนี่ยคือบ่เคยเห็นว่ะ อันนี้เหรอต่อน้อยอ่ะ เอ้าคือรอแถวบ้านเนี่ย ป้าดคือรอแถวบ้านเนี่ยสวัสดีค่ะ <laughs> กินข้าวยัง
ยังเลยค่ะหนูเพิ่งตื่น
ป่ะหน้าหยือเหลือเกินพักผ่อนเอ้า ใครเนี่ย สวัสดีครับชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโตครับ
ต่อมามาตอนตอนไหน
มาตั้งแต่ซ้อมเลยตั้งแต่อยู่บ้านพัก
เอ้า เอาจริงเหรอ
ใช่
เอาทำไมพ่อไม่เห็นอะจริงเหรอ
ไม่ค่อยได้ผมทำชุดกับครูเอครับ
ตัวน้อยผู้นี้บ่
ใช่
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตอนเช้าสัมภาษณ์นะ เอ้ามาตั้งแต่ วันซ้อมเลยเหรอ
ใช่
หล่อมากพี่น้อง เอาละแม่แม่เดี๋ยวถ่ายกำลังใจมันด้วยพี่น้อง เราเต้นเซตไหนเนี่ย
สิบเอครับ
เอาเซตเอด้วยเหรอ พี่น้องแม่อยากจะบอกว่าเลิศมาก เลิศมากแม่ <laughs> กินข้าวยังครับ
เพิ่งกินนะครับเพิ่งไปตักข้าวไก่
ตอนหน่อยเป็นคนจังหวัดไหน
คนเชียงใหม่ครับ
เอาคนนี้นะที่บอกว่าเชียงใหม่เชียงใหม่อ่ะ
ใช่ครับ
แม่นหน้าตาดีติ
เอาเฮ้ยซื้อซื้ออย่างนั้นลืมซื้อนั่งนะ
โพดครับ
พดพดคนนี้อ่ะที่ว่าอยู่เชียงใหม่อ่ะที่ว่าต้อน้อยต้อน้อยเนี่ยพ่ออะไรอย่างเงี้ยวะคนนี้เองเหรอ
ใช่ครับ
โอเคกูคุยเลยกูไม่ไปไหนนะสัมภาษณ์เลยดีกว่าแหมบัดนี้ต่อน้อยเป็นคนเชียงใหม่เลยเลย
ใช่ครับ
อำเภออะไร
อำเภอแม่ริมครับ
ถ้าคนเชียงใหม่ต้องอู้กับเมืองได้อะ
อูไดครับ
อ่าทักทายพี่น้องทางเหนือ เอฟซีเยอะ
สวัสดีครับอันผมชื่อต่อนะครับมาจากคนเหนือเป็นคนเชียงใหม่ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสองจะยี่สิบสอง
เอาอีฟุกมึงซุ่มเหรอเออมึงเอาไว้วิ่งไม้คนเดียวเหรอเนี่ย หล่อมากแม่ เลิศอ่ะ แล้วถามตรงๆนะ เราเคยเต้นไหม เคยเต้นที่ไหนไหม
เคยเคยครับ
ที่ไหน
ระเบียบครับ
โอ้พอเอะเลยตัวเนี่ย กี่ปีอยู่โน่น
อยู่ระเบียบเกือบสามปี
ป๊าดแล้วมาปีนี้มามาขึ้นกับสาวน้อย
ใช่ครับอยากอยากลองมาทางลำเพลินดู
ด้วยความที่ โอ้มีหน้าเซตเอ แล้วแล้วใครชวนมาเรามากับใคร
ตอนแรกมากับแม่ทองครับที่ทำหัว
โอ้
แกมาทำหัวก็เลยมาด้วย
อืม แล้วทีนี้อยู่ระเบียบสามปี แล้วอยู่ที่ไหนอีกไหม ไม่เคย
ไม่ครับอยู่ระเบียบวงแรกแล้วก็สาวน้อยวงที่สองเลย
โอ้อย่างนี้ก็ไม่ห่วงใช่ไหมแสดงว่าอย่างนี้ชิวๆ
ใช่
อยู่อย่างนี้เราอยู่ได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เป็นคนเชียงใหม่โดยตรงเลย
ใช่ครับ
แล้วเอ่อตอนอยู่ ตอนที่มาระเบียบเนี่ยน่าจะยังไม่รู้จักสาวน้อยเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ไม่รู้จัก
ไม่รู้เลย
ระเบียบก็ไม่รู้จักครับผมผมเห็นใน
อ้าว
TikTok แล้วผมเขาบอกว่ารับสมัครแดนเซอร์ผมก็เลยลองทักเล่นๆ
เออ เมื่อสามปีที่แล้วสามสี่ปีที่แล้วนะ
ใช่ครับ ลองทักเล่นๆแล้วเขาบอกว่ามาเลยผมก็เลยมาเลย
เรามาช่วงโควิด
ใช่ใช่ครับ
ก็
ช่วงไลฟ์สด
แสดงว่าก็ไม่ค่อยได้ออกงานเท่าไหร่
ใช่แล้วก็มาออกงานสองปีที่แล้วปีที่แล้วเต็มงานเลยปีที่แล้วออกงาน้เต็มปีเลย
โอ พี่น้อง ผมว่าสิมาถามไทยลูกๆเต่าๆก็บ่เป็นหยังเนาะแล้วทีนี้ มาสาวน้อยปีแรกเลย มาซ้อม
ใช่ครับ
แล้วเป็นไง ระหว่างอ่ะลำเขาเรียกว่าลำมูนะลำขอนแก่นกับลำเพลินเนาะต่างกันไหม
อัน มันต่างกันอยู่ครับจังหวะมันไม่เหมือนกันท่ารำมันไม่เหมือนกัน
เหรอ
ใช่การย่ำเท้าก็ไม่เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้พ่อไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่การย่ำเนาะ
ขอนแก่นมันจะแบบสองจังหวะแต่ลำเพลินมันจังหวะเดียวอย่างเงี้ยครับ
อืม เอาแล้วถามจริง เราชอบเต้นตั้งแต่เด็กแล้วเหรอ
ใช่ครับผมชอบเต้นตั้งแต่เด็ก
แล้วปกติดูท่าทางแล้วแบบสไตล์เกาหลีแบบนี้ดูท่าทางจะไม่ใช่หมอลำนะ น่าจะเป็นการเต้นแบบใครโควง cover เคยเต้นแบบคล้ายๆ
แบบ ไม่ไม่เคยเต้นครับ
ไม่เคยเหรอ
เต้นเป็น feel แบบแดนซ์แดนซ์ลูกทุ่งแดนเซอร์ลูกทุ่ง
เอาจริงอ่ะ ตั้งแต่สมัยเรียนปะ
ตั้งแต่ประถมเลยครับประกวดเต้นตั้งแต่
ป๊าดประถม
ใช่
แล้วทีนี้อ่า เชียงใหม่เชียงใหม่แล้วก็คงไม่เท่าไหร่ตอนมาอาถามตอนเอาถามที่วงเก่านะมาแรกๆเป็นไงกินข้าวกินน้ำกินแบบมันเหมือนกันไหมมันก็ไม่ต่างกันมั้งเนาะ
เซเว่นอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่ากินไม่ได้เลย
เราไม่เคยกินเหรอ
ใช่ แบบที่บ้านไม่ค่อยเน้นปลาร้าขนาดนี้แล้วกลิ่นเกินอะไรก็รับไม่ค่อยได้
โอ้
เพราะมันแรง
แล้วทุกวันนี้กินได้ยัง
ทุกวันนี้กินได้แล้วครับกินเกือบได้ทุกอย่างเลย
เอ้า แล้วฟังฟังภาษาอีสานรู้เรื่อง
รู้เรื่องบางคำ เกือบ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ รู้เรื่องแต่พูดยังไม่ได้
อ้าว
ใช่
ตอนตอนมาแรกๆคืออยู่กับพ่อเอ็นกินเซเว่นอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ ช่วงแบบประมาณเดือนหนึ่ง สองเดือน
แล้วตอนนี้ส้มตรงส้มตำชิวๆโอเค
ใช่ครับ แต่ส้ม ส้มตำนี่กินอยู่แล้วครับ แต่ แต่เราอยู่ที่บ้านเรากินแต่ตำไทย
อืม
อย่างเงี้ย
โอ้เราไม่ค่อยเน้นปลาร้า
ใช่ครับ แต่มาอยู่นี่ก็กินปลาร้าเป็นปกติ
แล้วทุกวันนี้ก็กินกับเพื่อนฝูงกำไรได้อยู่ใช่ไหม
ได้ใช่ครับ
เพราะว่าการเป็นหมอลำนะถ้าเราตั้งเงื่อนไขไว้เยอะหนึ่ง เราจะเข้าเราเพราะว่าอะไรเปลืองเราด้วยนะ
ใช่
เรามาหาเงินเราต้องประหยัดเนาะ save save สองมันก็อยู่ยากใช่ไหมเฮ้ยไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้นะ
ใช่
อ๋อถือว่าเก่งมากเลยเนี่ยปรับตัวได้ขนาดนี้
ประมาณเดือนกว่า ๆ ผมก็เริ่มชิน ก็เริ่มใช้ชีวิตปกติเลย
อื ม เออแล้วถามเอาตรงๆแล้วทีนี้ นึกยังไงมาสาวน้อยอะตรงๆเลยชัดเจนเลย
ผม ตอนแรกผมรู้สึกว่าอยู่ที่นู่นมันเหนื่อยครับ เพราะว่า
ครับเหนื่อยทุกที่
คิวงาน คิวงานเยอะ
โอ้เยอะดิพอเองานไม่ต้องห่วงแล้วระเบียบนะ
ใช่ครับ แล้วแบบงานไกล แล้วผมก็เลยไม่คิดว่าสาวน้อยจะเยอะเหมือนกัน แล้วผมมาถึง อ้าว ก็เยอะเหมือนกัน ก็เลยโอเคลองดู
อ๋อ
สักปีหนึ่ง
เราอยากลองดูแต่แต่
ใช่ครับแล้วก็คิวงานเท่ากันเลยปีนี้
ผมอยากให้แต่พ่ออยากให้หนู <laughs> อยู่อยู่อยู่สักเทอมให้ครบนะอยากให้อยู่ยาวๆดีกว่า
อยู่ยาวเลยผมคิดว่า
ดูดูกันไปเนาะ
ใช่ ผมว่ามันสนุกกว่าครับ
อ๋อเอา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 
แล้วมันแล้วมันต่างกันแบบขอนแก่นเขาห้ามกระทืบแป้น แต่ลำเพลินต้องกระทืบแป้น อย่างเงี้ยครับ
แม่น่ะซุ้มโตกระเทือบซุ้มวันพ่อที่สิตายโพวิธี อ๋อมันแบบมัน
มันต่างกัน
มันเป็นแบบมันจะไม่คล้ายกันเนาะมันไม่เหมือนกันเนาะกระทืบ
ใช่ครับ
แต่เราไม่เราไม่ไม่ใช่ว่าเปรียบเทียบเนาะเพียงแต่ว่าอืมมันมันต่างกันแค่นั้นเอง
ใช่ครับแล้วก็แบบ
สะใจเลยดิ
ก็ใช่ครับ เพราะว่าอยู่ที่นู่นเขาแบบว่ารักษาแป้นแบบไม่ค่อยให้กระทืบเท่าไร
อื มอยู่ที่การอยู่นี่ไม่ต้องห่วงเอาเลย
ใช่
เอาให้เต็มที่เลย ถ้าพังเดี๋ยวทำให้ใหม่
ได้ ที่นี่แบบเน้นดัง ๆ แบบกระทืบแรง
<laughs> อืม แล้วกับเพื่อนฝูงเป็นไงโอเคไหม
ๆ โอเคครับ
ก็ โอ้มีประสบการณ์ทั้งสามปีเนาะดีกว่าน้องน้องบางคนพี่ๆน้องๆบางคนเขาเพิ่งมา
ใช่ครับ
ยังไงก็ฝากดูแลนะต่ออยู่ให้ได้นะต่อน้อย
ได้ครับ
นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวต่อไปบอตุยซีมาไทยต่อน้อยบ่อยๆได้ไหม
ได้ครับ
แล้วติดตามทางไหนอ่ะมีเล่นฟงเล่นเฟซเล่นอะไรไหม
เล่นอยู่
เอาพี่น้องฝากติดตามต่อน้อยครับ คนเชียงใหม่แล้วรู้จักมินโฮไหมเชียงรายอ่ะ เราทักทายกันบ้างนะแม่ทรงแม่สอดก็มีนะ
บาง บางทีผม อัน รู้จักหน้าแต่ไม่รู้จักชื่อก็มีครับ
เอาเหรอ
เดี๋ยวแป๊บ
กู้กับเมืองด้วยกันนะ
พูดได้
อืม นี่ครับพี่น้อง ต่อหน่อยผมแต่ยินแต่สื่อผมว่าสิผมกับมีไม่มีเวลาสัมภาษณ์กันพึ่งพลอ่ะไหนๆก็เจอแล้ว นี่ติดตามต่อน้อยทางไหนครับพี่น้องมาเบิ่งเด้อ
เฟซบุ๊กเลยอะ
เซตเอเลยเนาะแถวหน้าเลยนะ
ใช่ครับ
อืมนี่ครับพี่น้องฝากเบิ้งเราต้องเพิ่มน้ำหนักสักสองโลนะต่อเพราะว่าหนูต้องเพิ่มอีกสักสองโลนะมันผอมไปนะ
ผม ใช่ครับพยายามเพิ่มอยู่ครับ
<laughs> กินยังไงก็ไม่อ้วนเหรอ
ใช่ครับ
เอาละเดี๋ยวจะทำให้มีตัวตนให้พี่น้องได้รู้จักเซตเอด้วยพี่น้องว่าธรรมดาคนเหนือด้วยครับ มันน่าสนใจตรงนี้แหละเอา
เน็ตช้าไปมั้ง อันนี้
อันนี้คือเอ่อ
เฟซบุ๊ก
วรากร
ใช่ครับ วรากรใจฟั่น
ใช่ไหม ใจเลยนะ
ใจฟั่นครับ
ใจฟันอันนี้คือเฟซ
เฟซบุ๊กครับ
เฟซบุ๊กแล้วแล้วมีที่ตรง TikTok มีอะไรไหม
ไม่ ไม่เล่นครับ
เราเราเล่นแค่นี้เอง
ใช่
ทักทายมาได้พี่น้องมาให้กำลังใจน้องต่อต่อน้อยอ่ะขอขอเป็นขอกำลังใจพี่น้องขอเป็นภาษาเหนือ
อัน ฝาก ช่วยเชียร์ช่วยใจอันผมด้วยนะครับ คนเหนือคนนี้อันจะอยู่กับสาวน้อยไปเรื่อยๆครับ
อืมสู้ๆนะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องโอ้หล่อมากพี่น้องตัวจริงหล่อมากหล่อมากหล่อมากตายแล้วแม่แม่ <laughs> สู้ๆนะต่อน้อยอ่ะนี่ครับพี่น้องเอ้าคลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้องคลิปหน้าจังพอกันไหมเดี๋ยวไปดูช่องพ่อเลยนะช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official คนติดตามตอนนี้เก้าหมื่นหกพันคนละใกล้จะแสนละรออีกประมาณสักเดี๋ยวจะรอลงรอดูนะเอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนิดคลิปหน้าจังพอไหมครับเมื่อแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจลูกๆต่อๆพี่น้องครับเห็นครับบ๊ายบายสวัสดีครับ